ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไม่ใช่ละ <laughs> ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในเกม Terratech นะ ก็ หายไป2วันไม่ใช่อะไรในขี้เกียจ <laughs> ง่ายๆเลยขี้เกียจนะ แต่ไม่ได้ลงคลิป2วัน แต่ถึงจะบอกว่าขี้เกียจแต่ก็เข้ามาฟาร์มตามทิ้งไว้นะ ฟาร์มตังทิ้งไว้อยู่17ล้านเลยนะ โอ้โห มาเปิดฟาร์มทิ้งไว้นี่แหละ ไม่ได้ทำอะไร ถ่ายคลิปไม่ถ่ายนะ เปิดฟาร์มทิ้งไว้เฉยๆนะ แล้วก็นี่เจ้าคันนี้อัปเกรดอีกแล้วนะ เป็น Mark 8นะ เป็น Mark ที่8เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ได้อัปเกรดอะไรมากหรอก เปลี่ยนปืนเฉยๆ ติดอาวุธติดอะไรใหม่แต่ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Mark 8ไปเถอะ นี่ ตอนนี้ก็ย้ายตำแหน่งฐานมาอยู่ที่ใหม่ละนะ ที่เก่ามันขุดจนหมดแล้วนะ ที่ตรงนี้ก็ใช่ว่าจะดี แต่ว่าก็ย้ายมาก่อนเถอะ ตรงนั้นมันไม่มีอะไรให้ขุดแล้วนะ แร่มีน้อยด้วยนะ ก็สำหรับ part นี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมา ดัดแปลงเจ้าคันนี้นะ จะมาดัดแปลงเจ้าคันนี้เพื่อเอาไปใช้ทำ quest ไอเนี่ย นะ ไอ quest อันนี้นะ มันจะต้องไปเจอกับไอ้พวก ปืนต่อต้านแรงโน้มถ่วงนะ แต่ จะสร้างยานต่อต้านแรงโน้มถ่วงมาสู้กับมันเลยนี่ก็ค่อนข้างลำบากอยู่ ก็เลยกะว่าจะดัดแปลงเจ้าคันนี้เอาไปใช้ดูนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำได้ไหม แต่ว่าก็จะลองดัดแปลงดูก่อนนะ ยังไม่ได้เอาไปทำยังไม่ได้เอาไปเล่นใน part นี้หรอก ก็คือแบบดัดแปลงมาก่อน ลองเล่นดูก่อนนะ work ไม่ work ค่อยว่ากันอีกที ส่วนเรื่อง ตังน่าจะพออยู่เนาะ มีอยู่ตั้ง17ล้าน มันไม่น่าไม่พอหรอก มันคงไม่มีคำว่าไม่พอหรอก เอาละก่อนจะสร้างก็ขอเอาเจ้านี่ออกมาก่อน ใช่เจ้านี้ มันต้องได้ซื้อของบ้างแหละ มันคงจะไม่พอดีเป๊ะอะไรขนาดนั้นหรอก นายไม่มีแบตเตอรี่ใช้เลยเลย โอเค ฉันจะชาร์จแบตให้นายจนกว่ามันจะเต็มให้ก็แล้วกัน ขอเวลามันสักครู่ก่อนนะ ชาร์จแบตให้มันก่อน ไอตัวเราไม่เป็นไรหรอก เพราะมันมีไอ้นี่อยู่นะ มี nuclear reactor อยู่ แต่ปัญหาของ nuclear reactor คืออย่าทำมันระเบิดเด็ดขาดนะ คือตอนเมื่อเช้า ตอนยังไม่ได้ทำคลิป คือเอามาฟาร์มตังค์เฉยๆ ไปเผื่อทำ nuclear reactor ระเบิดไปอันนึงนะเกม crash เลยนะ โอ้โห <laughs> ระเบิดอันเดียวเกม crash เลย คือเรียกได้ว่าอย่าทำมันระเบิดเด็ดขาดนะ ไอ้ nuclear reactor มันระเบิดแรงมากนะ แรงชนิดที่ว่าเกม crash เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ระวังระวังมันหน่อยนะ อย่าทำให้มันระเบิดเด็ดขาดนะ ไอ้ nuclear reactor นี่ เอาละ มาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เอาละหลังจากสร้างมาได้ระยะหนึ่งสักพักหนึ่ง ออกมาประมาณนี้นะ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ก็เอาวะ มันไม่สวยแต่มันใช้งานได้กันแล้วกันเนาะ เราไม่ได้เน้นความสวยงามเราเอาไว้ใช้งานแล้วกัน แต่ตอนนี้มีปัญหากับน้ำหนัก น้ำหนักมันค่อนมาด้านหน้าเยอะไปหน่อย เราควรทำยังไงถึงจะทำให้น้ำหนักมันมาอยู่ด้านหลัง เราใส่เจ้านี่เพิ่มดีไหม ถอดเจ้านี่ออก แล้วก็เอาเจ้านี่ใส่เข้าไปมันน่าจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาได้บ้างแหละ มันก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่น้ำหนักก็ยังไปค่อนด้านหน้าอยู่ดี เอายังไงดีเนาะกับน้ำหนัก เราใส่เพิ่มเข้าไปอีก อันนี้ก็เกิน ไม่ได้นะ ได้ประมาณนั้น เกินนั้นไม่ได้ โอเค งั้นเราติดเป็นอุปกรณ์เลี้ยวด้านข้างไว้ตรงนี้ ไม่ดีมั้ง ว้ายไม่อยากอยู่ใกล้ฐานตัวเองเลยแหลก ขยับหนีมันออกไปสักนิดนึงแล้วกันแหลกนะ โอ้เร็วขึ้น แต่เวลาวิ่งมันก็ไม่ได้เชิดหน้าคือมันก็ไม่ได้กดหน้าลงนะมันเชิดหน้าขึ้นนะดีอยู่ ถ้าติด hover pad ด้านล่าง มันจะหนัก และมันจะยกเกิน จากการลองทดสอบ ศัตรู จากการทดสอบดูเหมือนการติด hover pad จะไปยกเกินใช่ปะ มันยกเกิน ถ้าติด hover pad ของสายอื่นใช่ hover pad ของสายอื่น ที่มันไม่ได้แรงมาก พอได้อยู่ ประมาณนี้ แก้ปัญหาน้ำหนักเรียบร้อย เสร็จสิ้น ได้เวลาทดสอบ ถึงเมื่อกี้จะทดสอบไปแล้วก็เถอะ <laughs> ทดสอบกับศัตรูที่จู่ๆก็สปอนมา ไม่เป็นไร ถอยหน่อย ถอยหน่อย โอ้โห ปืนเร็วกันมันแรงจริงๆนะนี่ ปืนนี้วางไว้อย่างนี้ไม่มีอะไรบัง ไม่ใช่สิ ไม่ได้ใส่แผ่นเกาะอะไรไว้เลย มันดูแปลกๆเนาะ มันไม่มีแผ่นเกาะเลย มันจะแปลกๆ ตอนนี้อยู่ในช่วงตกแต่งอยู่นะ มันไปคนละทางทำไมเอ้ย แล้วก็เปลี่ยนสีด้วย ใช่ ต้องเปลี่ยนสี เราใช้เป็นสี นี่เลยแล้วกันดำทอง Black Gold สีที่สวยงาม Black Gold นะฮะ เอาละ เรามาทดสอบยานสักนิดสักหน่อยก่อน นะ เดี๋ยว part หน้าจะเอาไปทำไอ้ quest นั้นนะ ไอ้ quest เนี้ย ไอ้ที่ขึ้นค้างนี่แหละนะ มันอยู่ห่างเท่าไหร่ 15 <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเครื่องบินบินได้เอานะ ตอนนี้ขอทดสอบก่อน ฉันมี generator 4 ตัวแล้วนะ แบตเตอรี่ฉันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ เข้ามา เข้ามา ใกล้ๆนี่แหละ เข้ามา <laughs> ก็ลองดูสิ นายอยากเข้ามาใกล้ๆ ฉันก็ลองดูสิ ตึก โอเค รู้สึกมีปัญหากับการเบรกแต่ไม่เป็นไร ขอดูภารกิจนะ Catch me if you can ไหน ศัตรู ไม่มีเหรอ อ๋อ มีกล่อง ศัตรู ศัตรู เรียบร้อย <laughs> เอานั้น quest เลย ก็ดีเหมือนกัน มา เอาจะว่าไปลืมถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย แกไม่ใช่ MBT เราจะเรียกว่าอะไรดี นี่ละกัน Hover MBT หมายเลข1แล้วกัน มันคือรุ่นดัดแปลงจาก MBT หมายเลข8ที่เอามาติด Hover ให้มันแทน อาจจะได้ใช้ร่างนี้ยาวๆแล้วก็ได้ ไม่แน่ ไม่แน่ อาจจะได้ใช้ร่างนี้ยาวๆเลยก็ได้ ข้อเสียอย่างเดียวของเองคือบังคับยากเฉยๆแล้ววะ ข้อเสียอย่างเดียวของนายคือบังคับยากเฉยๆ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรหรอก Ignis Harvest มีแรมไม่เอา Special Delivery ตัวนี้ อุ้ย ลืม มา Special Delivery สินะ มาทำการทดสอบก่อน <laughs> ก่อนเอาไปใช้งานจริง คือเราต้องมาเจอศัตรูถล่มอย่างนี้แหละ มันจะได้รู้ว่ามันดีไม่ดีนะ ไปเจอหน้างานเลยเดี๋ยวมันสู้ไม่ไหวเอา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเราก็ปักรอไป แกะอาการเสียงบั๊กก่อน คือไอ้เลเซอร์อันนี้มันจะเสียงมันจะบั๊กนะ ถ้าเกิดเราไปกดยิงแบบ ไม่ให้มันปล่อยเลเซอร์ออกไป ไปกดยิงอย่างเงี้ยเลยอะ เสียงมันจะบั๊กนะ ต้องกดค้างให้มันปล่อยเลเซอร์ออกไปให้ได้ก่อน มันถึงจะหาย เสียงมันถึงจะไม่บั๊กนะ เลี้ยวยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไร แล้วก็อาจจะมีปัญหากับการขี่ลุยป่าหน่อย แต่ก็ไม่ยากนะ เราก็ไม่ได้ลุยป่าอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ทำภารกิจเฉยๆ ส่วนใหญ่ก็เน้นอยู่กับที่เรียบๆอย่างนี้อยู่แล้ว มันไม่แรงเลยไอ้มิสไซล์ เอาละ โอ้โห อย่างเร็ว ยังไม่ทันทำอะไรเสร็จแล้ว <laughs> อย่างรวดเร็วเลย ดี แต่เรายังไม่ได้ทดสอบประสิทธิภาพในการเอาศัตรูมาถล่ม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าติด nuclear generator ไป2อันแล้วมันจะ work หรือเปล่า ขอมาดูเจ้า station นี่หน่อย นี่คือฐานอะไร ว่าฐานยิงเลยเหรอ เก็บไป ตรงนั้นก็ quest เหมือนกัน แสดงว่ามันไม่แรงแค่ไอ้ missile เนี่ย มันดีตรงนี้มันยิงเร็วยิงไกลเฉยๆ มันดีแค่มันยิงเร็วเฉยๆ แต่ถ้าถามว่าความแรงมันมีไหมก็ไม่เท่าไหร่ เสียดายอ่ะ <laughs> เสียดายบล็อกหล่นเพียบเลย ไม่เป็นไร ไม่ได้เอาเจ้า ตัวรถเก็บขยะนะ ถ้าใช้ตัวรถเก็บขยะน่าจะดีกว่านี้ ดูไป ข้างหน้าเป็น quest Destroy Enemy Group ใช่ไหม ขอ quest นี้พอละนะ ไม่เอาอะไรมากนะ มา Destroy Enemy Group กันเลย <laughs> โอ้โห อย่างไวอ่ะ เฮ้ย เข้าท่าอยู่ ถ้าพลังทำลายระดับนี้จริง ถ้าพลังทำลายระดับนี้น่าจะผ่าน quest สบายๆเลยแหละ น่าจะไม่มีปัญหาเลยสำหรับทำ quest น่ะ เอ็งรู้ไหมว่าอะไรกำลังชาร์จอยู่ นั่นแหละ ไม่ได้ใช้หลุมดำของ Geocorp แล้วมันเก็บยากนะ แต่หลุมดำ Geocorp มันชาร์จนานเฉยๆ งั้นกลับไปว่าคงพอแค่นี้แล้วนะ มาสร้างเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าค่อยไปลุยนะเจ้า quest นี้นะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม แต่สร้างมันแล้วก็น่าจะต้องลองดูแหละเนาะ แต่คิดว่าไหวแหละนะ เพราะว่า quest มันไม่ได้ยากอะไรหรอก มันไม่ได้ยากอะไรมากหรอก แค่มันอีกฝ่ายมันมีปืนต้านแรงโน้มถ่วงเฉยๆนะ มันจะยากตรงนั้นแหละนะ นั่นก็เอาเป็นว่า part นี้ก็คงขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ part หน้านะ บ๊ายบาย